ตื่นขึ้นมาเช้านี้ เห็นข่าวในแบงคอกโพสต์ก็อดขำไม่ได้ ผู้บังคับบัญชาการทหารอากาศ จะตั้งงบซื้อเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า เอฟ สามสิบห้า เครื่องบินทันสมัยที่สุดของอเมริกา อเมริกาเขาเอาไว้รบกับเมืองจีน รัสเซีย เครื่องบินลำนี้นะครับ ลำละ สามพัน กว่าล้าน แต่สิ่งที่ขำที่สุดคือ ผู้บังคับบัญชาการออกมาพูดเต็มปากเลยนะ ถ้าประชาชน <coughs> อยู่หน้าเดียวกับผม ก็จะเข้าใจว่าทำไมเราต้องซื้อเครื่องบินระดับนี้ ผมมีไม่กี่คำถามครับ คำถามแรกคือว่าซื้อมารบกับใครอะโดยที่เครื่องบินลำนี้มันซุปเปอร์ไฮเทคอะเราจะไปรบกับใครอะตกลงประเทศไทยกำลังตัดสินใจจะไปรบประเทศจีนเหรอ ไม่ make sense ครับสองสิ่งที่บอกถ้าคนไทยทุกคนอยู่หน้าเดียวกับเขาเนี่ย ก็จะเข้าใจว่าทำไมเขาต้องซื้อ ผมขอถามพวกที่มีอำนาจทั้งหลายนะ พวกคุณเคยอยู่หน้าเดียวกับประชาชนไทยไหม ว่าเศรษฐกิจกำลังชิบหายนะโควิดกำลังระบาดอีกรอบหนึ่ง น้ำมันแพงชิบหายนะตื่นเช้าขึ้นมาคุณสรยุทธ์ก็ทำรายการอธิบายเลยว่าทำไมหมูแพงมากตอนนี้นะมีแต่พวกเจ้าสัว เจ้าสัวได้ผลประโยชน์ ชาวนาเกษตรกรจะตายกันหมดแล้ว แต่ถ้าคนไทยทุกคนอยู่หน้าเดียวกับทหารอากาศจะเข้าใจว่าทำไมต้องซื้อเครื่องบินลำละสามสี่พันล้าน เพื่อไปรบกับใครผมไม่รู้นะเหนื่อยใจจริงๆ ปิดท้ายปีเหมือนกับเปิดท้ายปีเลย ก็คือยังมีผู้บริหารประเทศชาติหรือพวกที่มีอำนาจที่เป็นกบในกะลาจริงๆนะหรือนกกระจอกเทศที่เอาหัวเข้าไปอยู่ในใต้ดินน่ะเผื่อถ้าพวกนี้ไม่รู้นะครับ คนไทยลำบากครับ ยังไม่รู้ปีหน้าจะเป็นยังไงเลย แต่สิ้นปีคุณอยากให้ของขวัญตัวเอง คือซื้อเครื่องบินมาขับเล่นอีกแล้ว เอฟ สามสิบห้า ผมว่าพวกคุณเอามาอยู่หน้าเดียวกับคนไทยดีกว่า แล้วพยายามลดราคาหมูให้ได้ น่าจะดีที่สุด